せない。終わらせない夢の先、終われない未来だろう。信じてみろ自分だけに。
เอาละ สวัสดีทุกท่าน วันนี้เรากลับมาอีกแล้ว Good Feem พ่อหนุ่มหัวตุ่มสีเหลืองทอง อาตมาจะ อาตมามาแล้ว อย่าแย่งเขาฟาร์ม บอกเขาเลยว่าฟาร์มเลย ฟาร์มเลย ฟาร์มเลย อาตมามาถึงแล้ว ใครจะเอาตัวยัดน้ำ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห มา นี่ มันต้องถึงมือฉันซะแล้วสิ ใช่ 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 ต้องถึงมือพ่อหนุ่มซะแล้ว โอเคอะ เอาตัวนี้ดีกว่า ฮะ คิดถูกแล้ว อื้อหือ ชื่อนี่ไม่น่าเซ็นเซอร์ให้เลย รักนะ หืม อะไรเนี่ย โอ้ สายตาของมาก้าเหรอ พลังไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องหรือแข็งแกร่ง หรืออ่อนแอ อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้แหละ ไม่รู้แหละ โอ้ เราเจอมูราดร่างจักรวาล เดี๋ยวจะทำให้จักรวาลเสื่อมเสียเอง I am Marvel แม่งก็ DC นั่นแหละ ลืมเอาโจ๊กเกอร์มา ไหน ลองไปเอาดูหน่อยสิ ฮัลโหล โอ้ เอลซู โอ้โห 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 เจอเฟอร์ลินลำไม่เลี้ยงครับจังหวะนี้
ไม่ได้แดกกูหรอก
พี่ติดทนนาน เข้ามา เอามา พลังมืดของข้าจะส่งเจ้ากลับบ่อเอง กลับเร็วนะ เชื่อไหม ไม่เชื่อเหรอหนู อยากเจอพลังด้านมืดไหมน้อง อะไร
นิ่มแบบเนี้ย
สวยเพื่อน
คนหรือขี้กันวะ
ส่งมันกลับ
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
เอาคนนี้แหละ อาจจะ อาจจะ เฮ้ย นั่น อั๊วสัมผัสได้ว่าเอลซูมอยู่แถวๆ นี้ สวยเพื่อน <laughs> ต่อให้เฟอร์เรนร่างไหนก็เถอะ ถ้าเจอมังก้าร่างไอติม อั๊วจะแจกไอติมคนละห้าโคนไปเลย <laughs> ให้ช่วยฟาร์มไหมจ๊ะหนูมูราด มูราดลูกป๋า หายไปเถอะลูกป๋า โอ้ พ่อโดนมันลำลูกรัก เจ้าคือคนที่ข้าไว้ใจมากสุด ให้ตายเถอะพ่อหนุ่ม อีหนูเทว ฮัดชัดจะห้าว บักขณะนี้บักพ่อหนุ่มมูราดก็มาแล้วครับ รับไหมไอติมโคนสักถ้วยสองถ้วยไหมหนู ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ จากคนขายไอติม จังหวะนี้ อั๊วรู้ดีว่ามึงต้องไป อั๊วรู้ดีว่ามันต้องไปเอาตัวไหน ในป่านั่นไง เช็คแล้วว่า มี รับไป มันจะยิงบั้งไฟไปใส่อั๊ว นั่นไง ว่าไม่ขาดคำ บังอาจมากพ่อหนุ่มเอลซู ที่ได้ร้องว่าอูหูในที่ลึกลับ เอาไป นี่ ไม่โดนนะสิ ลูกกระสุนไม่โดน ช่างนูบยิ่งนัก เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ นั่นไงหนูเอลซู หนูจะได้ร้องวูฮู ลำอะไรจ๊ะน้อง ให้พี่ช่วยฟาร์มไหมจ๊ะน้อง โอ้ ดันไปเลย คลิปลูกรัก มา ได้เวลาชิ้นของ หนึ่ง วืมวืม ออก โยนละจ้ะน้อง แกไม่มีโอกาสหนีแล้วจ้ะพ่อหนู ง่า หวัดดีพ่อหนุ่มมูราด ให้ช่วย ให้ช่วยไหมจ๊ะหนู ช่วยสงเคราะห์นะจ๊ะ ในที่สุด อั๊วแก้แค้นมันแล้ว ไป เดินหน้าไปเลยหนู แม่นาง แม่นางเมียยอน
เฮ้ย อีฉันไม่ได้เมียยอนนะ
เสียงน่ะเหรอ นั่นคือเสียงเหรอ ทำไมเสียงมันหนักหนายิ่งนัก สวัสดีหนูอีซู ยัดหน้าครับ เวิมเวิม เวิมเวิม รับไป บ่อขี้แตก นี่แหละครับ บ่อขี้ รับไป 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 บ่อขี้ โอ้โห สวยมาก อีหนูคาเฟนี่ เฮ้ย แก่กว่าหนู แก่กว่าเธอแล้วกัน อย่ามาเรียกว่าอีหนู เดี๋ยวเอาลูก เดี๋ยวไปขูดป้อมเขายัดหน้าซะเลย กลัวแล้ว กลัวแล้ว ในที่สุดพลังเวทที่แท้จริงก็มาจาก อะไรเนี่ย ซื้อนี่ก่อนเลย รับไป นี่คือสมุดหลวงพ่อ ไปปล้นจากวัดมาน่ะ ให้ช่วยฟาร์มไหมจ๊ะน้อง แตกอยู่แล้วไม่ต้องห่วง บักขณะนี้บักหำน้อยอิลซูกับอีคาเฟนี่ โอ้โห อีคาเฟนี่แตกแล้วจ้า เทลจังหวะนี้ก็ยืนเลนคนเดียวนะครับ โอ้โห อิลซู ถือว่าเธอทำงานได้สุดยอดอยู่ เวิร์มเวิร์ม เวิร์มเวิร์ม รับไปเลย เวิร์มเวิร์ม สุดยอดไปเลย ลำอะไรวะ หนักหนาสาหัสอะไรอย่างนี้ โอ้โห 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 เอลซูยัดหน้าไปหนึ่งทีนะครับ โอ้โห ร้องเลย คอมเพนี่ของเรานะครับ คอมเพนี่ โอ้โห 700 แรงเกิน คอมเพนี่ ออกอะไร โอ้โห ว่าแล้ว น้อยแน่พ่อหนุ่มเอลซู ถ้าเจ้าเจอมนต์ดำ ถ้าเจ้าเจอขี้ เขาเรียกว่าอะไรดีนะ ถ้าเจ้าเจอกลิ่นถังขี้ระเบิด เจ้าจะร้อง ทำร้ายอีหนู อีแม่หนูคอมเพนี่อีก ก็รู้ว่ามันบาง จะหนีไปไหน รอบที่แล้วหนูนะลำพี่เหรอน้อง รอบนี้หนูไม่มีโอกาสไล่ลำแล้วนะหนู บ๊ายบายละหนู บ๊ายบาย เดอะนูบ ว้า แกประกาศตีป้อมเร็วนะ คิดฝาแป๊บ เขาโหดเกินไป แย่งฝาหมดเลย ไม่เป็นไรหรอกพ่อหนุ่มมูราด ยังไงพี่ก็ชนะ เอาละนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย